สบายดี ตอนนี้เราอยู่ที่สวนน้ำสุรินทร์สุข เมืองนครไกสอนแขวงสะหวันนะเขต ดินแดนแห่งไดโนเสาร์ มื้อนี้เฮากะสิพามาเบิ่งทะเลอยู่ในลาวเนาะพี่น้องว่าจะเป็นจังใดเนาะแต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นทะเลอยู่ลาวจักเทื่อพี่น้องอย่าว่าแต่ทะเลอยู่ลาวเลย ทะเลอยู่ไทยเฮาก็บ่เคยเห็นเนาะมื้อนี้สิพามาเบิ่งทะเลอยู่ลาวแล้วก็โอ้ต้นมะพร้าวเต็มเลยเนาะมาเบิ่งเลยมาเบิ่งกัน ก็สิเป็นสถานที่ทะเลเทียมเนาะมีต้นพร้าวแบบคือทะเลแท้ๆเลยทุกคนมาเบิ่งกันเลย ทะเลเทียมเนาะนี่เลย อ่า คือวันนี้เนาะทุกคน เพิ่นจะเป็นมื้อนี้บ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะทะเลเทียมเพิ่นจะบ่ได้เปิดคืนทะเลเนาะเพิ่นจะเปิดเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์มาเบิ่ง กดเกิบบ่วะเกิบบ่ได้เปื้อนเฮาไปลงน้ำเนาะพี่น้องมาเบิ่งเลย อ๋อ อลังการมาก โน่เพิ่นใดซะ
สุดยอด
อยากมาอีกเนาะวันเสาร์เนาะเพิ่นจะเปิดแบบคลื่นทะเลให้เฮาแบบลงไปลิ้นหั้นนะแต่ว่า อันนี้ลงได้แต่ว่าเพิ่นจะบ่ได้เปิดคลื่นทะเลเนาะค่าเข้าสวนน้ำก็อยู่ที่คนละยี่สิบพันกีบเนาะถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์จะ เสียคนละสามสิบพันกีบเนาะทุกคน อ๋อมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง วันนี้วันนี้อันอยู่ลาวเราก็ได้มาเที่ยวทะเลเด้อ
ทะเลจำลอง
ก็ ทะเลจำลอง ต้นพร้าวเต็มเลยถูกไหม
ต้นพร้าวเต็มเลยพี่น้อง
ทางสวนน้ำเพิ่นนอกจากจะมีทะเลเทียมแล้วยังมีสระน้ำอีกเนาะพี่น้องสระน้ำยังบ่พอเนาะยังมีแบบอัน ขี่จักรยานเทิงสลิงเนาะหรือว่าขี่รถถีบเทิงสลิงแบบนี้แหละเส้นเส้นมาหั้นนะ เส้นสลิงเนาะ แล้วก็แบบมีโหนสลิงนำไปสิพาไปเบิ่งอัน สระน้ำเนาะวันนั้น แบบคล้ายๆแบบว่าคือสวนสนุกเลยหั้นนะเนาะผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้เด็กน้อยก็แบบ สามารถเล่นได้เนาะมีของเล่นทั้งแบบของเด็กน้อยแล้วก็ผู้ใหญ่เนาะมีสระเด็กน้อยมีสระผู้ใหญ่เลยมาเบิ่งนำกันเลยทุกคน อันนี้ก็มี อันนั้นจะเป็นแบบบอลของหลินเนาะแบบว่าขึ้นโหนนะนะเนาะ อันนี้จะเป็นแบบสระน้ำแบบ อ่าบ่เลิกปันใดเนาะ
บ่ลงบ่มื้อนี้
ไป บ่ลงมื้อนี้ <laughs> เขาจะพาขึ้นไปเบิ่งกันภาพกว้างๆเนาะขึ้นไปเบิ่งสลิงสูงเนาะพี่น้อง
โอเค
อุ้ยหนุ่มปัตยานได ถูกไหม เป็นสลิงแบบนี้นะ
เออ
มันจะแบบสามารถเห็นได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยเนาะ
แม่นแล้ว โอ้ย้านเด้ <laughs> เป็นตาย้าน
ค่อยๆย่างไหม เอาเบิ่งของดินนี่เร็วๆ
อากาศวันนี้ก็ อบเอานะพี่น้อง
นี่เบิ่งของดินชัดๆใกล้ๆ มาเบิ่งวันนี้ ทางนี้ก็แบบสามารถแบบ คนที่ว่าขี้ยานนะสามารถลิ้นได้ตัวนี้เนาะ เทิงสะพานนี้เนาะทุกคนเป็นบ่อนยอดฮิตที่คนใดมาก็ต้องได้ขึ้นมาถ่ายรูปอยู่เทิงสลิงนี้เนาะ เพราะว่าเห็นมุมแบบมุมสูงมุมกว้างหั้นนะวิวงามขนาดเลย คือช่วงตอนนี้เนาะทุกคนเป็นช่วงที่มีโรคระบาดเนาะเพิ่นก็แบบมีการอ่ารักษาความปลอดภัยเนาะก็คือ อ่าน้องโตเกียวอยากเล่าให้ฟังเนาะคือแบบตอนนั้นยังบ่มีโรคระบาดหั้นนะคนหั้นหลายหลายบ่ว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าเป็นวันธรรมดาเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนน้องโตเกียวก็เคยมาก่อนจะมีโรคระบาดเนาะคนหั้นหลายหลายม่วนก็ม่วนอีกเนาะ ทางสวนน้ำเพิ่นเนาะอ่านอกจากจะมีน้ำทะเลเทียมแล้ว มีสวนน้ำให้เล่นเนาะ แล้วก็มีสลิงให้ถ่ายรูปงามๆมุมถ่ายรูปเดี๋ยวอยากให้เว้าเลยเนาะหลายๆเนาะ หลายบ่อนให้ถ่ายแล้วก็นอกจากนั้นเนาะยังมีภาพสามมิติทุกคน น้องโตเกียวจะพาไปเบิ่งและก็ถ่ายรูปมาฝากทุกคนเด้อ ไปนำกันเลย
ขั้นไดสูงขนาดเลย
แทนแทน อันนี้ก็คือ โอ้ภาพวาดจำลองเนี่ยนี่ เจ้าของสวนน้ำสุรินทร์สุขได้นี่ทุกคน แม่นเลยนี่ อยู่ที่ทุ่งไหหินเนาะนี่เนาะ ปะพาเบิ่งมุมสามมิติเลย ว้าว มานี่ลูกพวกนี้ สามมิติเนาะคือแท้เลยนี่คือเลย ยา คือแบบ
คือ
มาตรงนี้วันนี้ เป็นมีกินไม้ไผ่ทุกคน กินด้วยกินน้ำกินน้ำ มาตัวนี้วันนี้หนังหนังผิงไฟเนาะ โอ้ยหนาวหนาวทุกคนหนังผิงไฟก่อน อืมตอนนี้เขาอยู่เผ่ากะเหรี่ยงเนาะทุกคน อากาศหนาวผิงไฟ มา ไปต่อไปเลย เออนี่แปลว่าให้ป้อนไม้ไผ่แล้วนี่ค่ะตัวนี้นะเขาจับพิษนี่แบบนี้ น้อง เพิ่นมีฮุกบอกแล้วว่าเขาต้องเฮ็ดแนวไหนกับภาพสามมิติเนาะนี่แปลว่าเขาให้อาหาร
อืม
ไป ไปพักต่อไปกันเลยตื่นเต้นขนาดน้องมันนี่เนาะตื่นเต้น
ตื่นเต้นยังบ่เคยมา
ตัวนี้คือมือแผล เห็นแบบมือแจ้งแบบ
โอ้โห แจ้งแจ้ง
ตัวนี้แบบเป็นปีกนางฟ้าเลยทุกคน
โอ้สวยสวยสวย
ปีกนางฟ้าเนาะ ตัวนี้เดโน่ให้เราไหนเออดึงดึงดึงอุ้ยวันนี้วันนี้เราจะมาเลี้ยงไดโนเสาร์ด้วยทุกคน
โอ้ รวยพอบ่
เลี้ยงไดโนเสาร์เนาะจูงแต่ไดโนเสาร์แลนดิ่งเลยทุกคน
โอ้งามอหลี
โอ้โห มาตัวนี้วันนี้จระเข้
โอ้โห
อย่า อย่า อย่างับฉัน คือแบบ
คือคือ
ไป
สุดยอด
ไปพักต่อไปเลย พักต่อไป
โอ้โห
คืออันนี้ไปไว้ให้เราจับเนาะ คือ
คือคือ สุดยอดสุดยอด
จะเอ๋เลยโอ้โห เราตัวเกี่ยวมักโตละครตัวนี้เนาะนี่
ตัวตาเดียว
แม่แจ็คเขาจะเอาตัวอย่าง ตัวนี้สิเห็นอะไรวะเออตัวนี้เห็นอันนี้
โอ้
คือว่า
คือคือ
ยา ตัวนี้เดียวดีนะ
อ๋อแม่นจะบอกเบิ่งรูปนี่
บอก ให้ไหนเออให้ยืนแบบนี้ ยืนให้มันจับนะ
โอ้
ทางนั้นเดี๋ยวก็ได้
โอ้ยังหลายเลย
ยังหลายบอกโอ้ มาโอ้ บอลนี้คนเฮ็ดใหม่อย่างนี้โน่
อื ม
ตัวนี้แบบ ขี่เจตสกีอยู่ โอ
โอ้โห
้ อ๋อคือขนาดหนุ่มเนาะ
คือแฮง
รู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจแห้งอันนี้เด็ก คนนี้เห็นเลยวะนี่อ้าวอันนี้มันเหวเนาะ
อ๋อเหว
ตกน้ำไป ไปภาพต่อไปเลย โอ้ ตัวนี้เห็นอะไรวะนี่นี่นี่ ตัวนี้เด็ก ตัวนี้บอกฮู้เนาะ น่าจะเป็นแบบนี้ ไม่บอก
บ่ บ่ฮู้
มาตัวนี้วันนี้ อาจจะให้หนังเรานี่เนาะ
โอ้
ไปว่าเขาเป็นลูกคณะเขาเคยเลี้ยงหอยอะไรแบบนี้นะนี่
<laughs> เกิน
ลูกหอย ตัวนี้ใช่ อันนี้เต่าเนาะทุกคน
โอ้งามแฮง
เป็นเต่า
คืออยู่บ่อนแท้เลย
อืมแบบคืออยู่ทะเลเลย ตัวนี้เดี๋ยวว่าเห็นอะไร ตัวนี้อีกตัวนี้เป็นปลาฉลามเหรอ รู้ว่าเป็นอะไร
แบบเออนั่นแหละนั่นแหละ
เราจะมุดเข้าไปในปากฉลาม ปะยังมีพักนั่นอีกไหมยังบอกว่าทำนี้
บ่ ไปหาไปเจอกันอยู่ฟ้านั้นเลยเนาะบัดนี้ มาแล้ว
มาพักต่อไปนะทุกคน ตัวนี้เห็นอะไรวะ
อันนี้ตัวอีหยัง
เปิดมีพักให้เบิ่งเนาะ
อ๋อตัวแฮด เอ้าสิไปจุ๊บแฮดบัดนี้ <laughs>
มาพักอยู่นี่
น่ารัก น่ารัก น่ารัก
กบกบ
ลิ้นมันบ่
นี่นั่น
โอเค
มาพักนี้วันนี้ ทุกคนอันนี้คือพานเนาะหลวงมาลายเนาะ
อิหยัง
อันนี้
บ่แม่น
ยังไง
ยีราฟ
ยีราฟอุ้ย มียีราฟนะมันกำลังกินน้ำเนาะอันนี้เป็นเสือ
ผ่านไปจากอีก
เสือเสือ
คือตอนนี้เป็นช่วงใกล้ช่วงสงกรานต์เนาะพี่น้อง ดอกจำปาเฮา
โอ้ มือกระเป๋าเลย
ดอกจำปาเริ่มออกหลายแล้วพี่น้องเพราะว่าใกล้ฮอดช่วงสงกรานต์แล้วเนาะ
ป่ะยังอีกยังบุเบิดไปต่อนี่
พี่ชายอีก ไป เออ
มาถ่ายรูปกับกับลี
เซลฟี่ แชะ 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 พอ
แต่กับตัวนี้วันนี้นุ่ง
โอ้ โอ้ ตัวนี้งามแห้งตัวนี้
อย่า อย่าอย่าจับฉันเลยคิงคองเลยนี่
คิงคอง
อยู่ในกับมือมา
โอ้ ตัวนี้เป็นตะยานตัวนี้ โอ้ อันนี้เป็นตาย้านตัวนี้
เป็นอะไร แบบนี้ เออตัวนี้นี่ ให้ยืนอยู่นี่
อ๋อ
คือแบบ
แอบแอบ คือคือคือโอ้ย ตัวนี้หลอนอีหลีตัวนี้ ไปภาพสุดท้าย
ภาพสุดท้ายเป็นอะไรอันนี้เนาะ คริสต์มาส อยู่ในกล่องคริสต์มาสเป็นของขวัญวันคริสต์มาส
โอ้โห ปะ เบิดแหละ
เบิร์แล้วมาเบิ่งทางทะเลเทียม
ทะเลเทียม ทะเลจำลอง
เบิ่ง มีทางบดแดงนำล่าสุด เราจะพาไปเบิ่งไดโนเสาร์เลยเนาะวันนี้ไปกันเลย สวยมากอ่ะ เขาจะพาเบิ่งไดโนเสาร์เนาะทุกคนอู้ มีตัวนั้นนั่นไดเต่า
ฮะ มีเต่า
เต่ามังกร เอาไปเบิ่งเต่ามังกรก่อน
ไป
เขาจะพาไปเบิ่งเต่ามังกรก่อน
กว้างขวางแห้งเนาะ
อุ้ยโน่วางนี่คือแบบ
อือหือ
ทะเลเลย นี่เต่ามังกรทุกคน ทุกคน เต่ามังกร บุเคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยโน่
โอ้
อ๋อคือของแท้เลยแต่คือ คือของแท้เลย ว้าว
ดินแดนแห่งไดโนเสาร์ก็มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่เนาะทุกคน
อ้าว
รับอยู่ไดโนเสาร์ทุกคน
เราจะพามาเบิ่งไดโนเสาร์พันปีเนาะพี่น้อง ว้าว Amazing ขนาดเลย
โอ้ตัวใหญ่ขนาด
ดินแดนแห่งไดโนเสาร์เนาะก็ต้องมีไดโนเสาร์เนาะทุกคน ทางนั้นก็จะเป็นสวน สวนดอกไม้มีภาพสามมิตินำเนาะ Amazing ไปไปใต้ขัวขัวนี้ขัวสามมิติ ได้บ่ทันจ้าต้นอันนี้ก็งามเนาะแบบตัดแบบเป็นแบบต้นคริสต์มาสนะว้าว มีมีรถให้ขึ้นพร้อมเนาะแต่ว่ารถบ่สามารถไปได้ยางแบนแล้ว อันนี้สนุกอยู่ในใบบัวอยู่ว่าทางนี้บอกยืนอยู่พี่
ขับรถขับรถ
ว่านี้เด้มีสลิงนี่ยืนบูยืนบูว้าวสลิงเสียวมาก
ขึ้นรถไปนี่
มีรถให้ถ่ายรูปเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่สามารถขับได้เนาะ เป็นรูปเป็นรถเอามาโชว์ซื่อๆเนาะ แบบถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆเลยบ่อนนี้ มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวน้องโตเกียวขับรถไปรับว่าซั้น คันแม่นขับได้คือสิคักเนาะทุกคน อู้ อันนี้เป็นภาพสามมิติพี่น้อง สามมิติแบบเป็นน้ำแล้วก็มีช้างเนาะ ช้างนี่คือช้างแท้ๆเลยเนาะ คือซื่อๆเด้อบ่แม่นช้างแท้ทุกคน ว้าว เบิ่งไกลๆแฮ่งคือเนาะพี่น้อง โอ้ เบิ่งตาช้างเบิ่งไกลๆเพิ่นว่าลอดท้องช้างขอเงินขอทองเนาะ เดี๋ยวน้องโตเกียวสิลอดท้องช้างก่อน ให้มีเงินมีคำหลายๆเนาะ โอ้ย ออกมาแล้ว ลูบๆเบิ่งเนาะพี่น้อง ขอเงินขอคำนำเพิ่น <laughs> คือแท้คือว่าเนาะ บัดนี้เราก็สิไปทางพุ้นเลยพี่น้อง ย่างไปเบิ่งสวนดอกไม้เนาะ โอ้ หว่างนั้นนะพี่น้องสามารถขึ้นได้ได้ขึ้นไปถ่ายรูปเนาะ เป็นแบบมุมสูง งามงาม อันนี้หั้นดอกทองอุไรเนาะ งามอีหลี ดอกทองอุไรที่อั่นคุณแม่ฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้เนาะ เรากำลังกาเบี้ยมันอยู่พี่น้อง สวนดอกไม้งามขนาด เราก็สิย่างไปทางหว่างนี้เลยเนาะพี่น้อง หาบ่อนนั่งเนาะ แบบชิลๆ เราสิสั่งอ่าตำมากินเนาะ กินข้าวเที่ยงพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแบบโซนบ่อนเด็กน้อยเล่นน้ำ นี่ตอนนี้ตำเราก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ข้าวผัดก็มาพอดีเลย เราสั่งตำซั่วกับข้าวผัดเนาะ ตำซั่วก็ราคาอยู่ที่ซาวพันกีบเนาะ หรือว่าแปดสิบบาท อันนี้สิเป็นข้าวผัด ข้าวผัดทะเลพี่น้อง ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทเนาะ กินเป๊ปซี่หวานชื่นใจ <laughs> อากาศร้อน มื้อน้องโตเกียวสิซิมอันตำซั่วก่อนบัดนี้ ป๊าเป็นตาแซ่บขนาดสีแบบ อื้อ สีแบบเป็นตาแซ่บนะ ซิมเบิ่งก่อนว่าสิแซ่บหรือบ่ อื้อหือ รสชาติแบบสุดยอดเนาะ เผ็ด เผ็ดแบบสะใจเลย แซ่บพี่น้อง มาเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำ
มื้อนี้ก็ม่วนหลายเนาะพี่น้อง กับการพาชมดินแดนไดโนเสาร์เนาะ มีบ่อนถ่ายรูปแล้วก็มีน้ำให้เล่นเนาะพี่น้อง มีสลิงอ่าปั่นจักรยานโหนสลิงเนาะหรือว่าโหนสลิงลาลาก็มีเนาะ มีบ่อนให้เล่นให้เที่ยวถ่ายรูปแบบจุใจเลยสำหรับแบบสายมักถ่ายรูปแล้วก็สายแบบมักลอยน้ำเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโตเกียวและครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อ สบายดี บาย